ปั๊บ
มาไหนล่ะ
ไหนล่ะ นี่ นี่นะเนี่ย เลขหน้าข้อไม่ต้องใส่นะเลขหน้าข้อไม่ต้องใส่อยู่ตรงนี้ตั้งค่าถูกเปล่า
ตั้งค่า
นี่ปึ๊บ ตรงนี้ปึ๊บ เลื่อนดูตอบกลับตอบได้ครั้งเดียวไหมโอเคตั้งแล้วเนาะ ตรงนี้นำเสนอ ตั้งได้ไหม นี่ไง สับเปลี่ยนลำดับของคำถามแสดงว่า ข้อ1ถึงข้อ15มันสลับ เพราะเวลาสลับปุ๊บเราไม่ต้องใส่เลขหน้าข้อเลขหน้าข้อออก
อ๋อ
เพราะมันจะวิ่งไปวิ่งมาเข้าใจไหม เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวค่อยแก้เอาลบเลขหน้าข้อออกให้หมด ดูตรงนี้ดิสลับตัวเลือกไหมโอเคถ้าสลับตัวเลือกแสดงว่ากขอข้องอเนี่ยจะวิ่งไปวิ่งมา ตะกี้ เลขหน้าข้อข้อ1ถึงข้อ15จะถูกสลับด้วยคำสั่งตรงนี้ สำหรับด้วยการตั้งค่าสลับลำดับของคำถามโอเคไหม ทีนี้ ตรวจเลย ทีนี้ นี่คำถามนี่มันมี16คะแนนเห็นไหมเกินมาข้อหนึ่ง
อืม
ดูตรงนี้นะถ้ามันเกิน15ดู16มี16คะแนนตอนนี้ อันนี้เป็นชื่อหัวกระดาษใช่ไหมชื่อไฟล์ยังไม่ได้เปลี่ยนปุ๊บเรา copy ชื่อหัวกระดาษมา ปั๊บนี่ไปใส่ชื่อไฟล์นี่ชื่อไฟล์อยู่ตรงนี้คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งจะเซฟนี่จะบันทึกอัตโนมัติ บันทึกเรียบร้อยแล้วเราก็ เอาลิงก์
คะแนนนะ
นี้ไปทำให้สั้นแล้วก็ ค่อย copy ไปทำไปส่งใน
ไปเพิ่มใน
ผู้ใช้งานต่อไปหรือไปเพิ่มในห้องเรียน 3D เห็นไหมเดี๋ยวเธอเช็คดูทำไมคะแนนเกินไม่เป็นไรแต่ว่าในเกมเศรษฐีต้องไป15โอเคเนาะ